สวัสดีครับ วันนี้จะมาพบกันในหัวข้อที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าด้วยเรื่องของอิคิไก อิคิไกเป็นปรัชญาแนวทางในการค้นหาความหมายของการมีชีวิต มาจากซีกโลกตะวันออก ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคำว่าอิคิไกเป็นคำผสมมาจากคำว่าอิคิบวกกับคำว่าไก คำว่าอิคิแปลว่าการมีชีวิตอยู่ การดำรงอยู่ ส่วนคำว่าไกแปลว่าคุณค่า การมีความหมาย การเติมเต็ม เพราะฉะนั้นคำว่าอิคิไกจึงเป็นปรัชญาแนวคิดที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งว่าด้วยการที่คนเราจะรู้สึกว่าชีวิตของตนเองนั้นมีคุณค่า อยากจะมีชีวิตต่อไปในวันข้างหน้านะครับ ปรัชญาแนวคิดอันนี้มีองค์ประกอบอยู่ สี่ อย่าง ซึ่งว่ากันว่าหากชีวิตเรามีองค์ประกอบ สี่ อย่างอยู่ในชีวิตแล้วนะครับ เราจะพบว่าชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่เติมเต็ม เป็นชีวิตที่มีคุณค่าที่เกิดขึ้นได้ แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ มีประโยชน์แล้วก็จะตอบโจทย์สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีความสุขนะครับ หรือว่าตอนนี้มีเรื่องราวที่ทุกข์ใจมากมายนะครับ หรือว่าชีวิตดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีจุดหมายอะไรเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าชีวิตเนี่ยไม่มีการเติมเต็มนะครับ รู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่า ไม่สุขนะครับ มีความทุกข์ไม่มีจุดหมาย แล้วก็ชีวิตไม่โดนเติมเต็มนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตต่อไปในวันพรุ่งนี้เพื่ออะไรนะครับ นั่นก็คือยังค้นหาตัวตน ยังค้นหาจุดหมาย ยังค้นหาเป้าหมายในชีวิตตัวเองไม่เจอนะครับสำหรับใครที่ดำเนินมาถึงจุดนี้ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับจุดนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พลาดไม่ได้นะครับ ปรัชญาแนวคิดในการดำเนินชีวิตอิคิไกนะครับ จะบอกองค์ประกอบ สี่ อย่างที่จะเป็น guideline นะครับ แล้วก็เป็นแนวทางไปสู่คำตอบที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะตอบคำถามกับตัวเราเองได้ว่า แล้วเราจะมีชีวิตต่อไปวันพรุ่งนี้เพื่ออะไรทำอย่างไรเราจึงจะรู้สึกว่าชีวิตเรามีการเติมเต็มคำว่าอิคิไกองค์ประกอบที่หนึ่ง บอกว่าคนเราจะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยเติมเต็มและมีความหมายประเด็นแรกเลยองค์ประกอบแรกเลย คือคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่สร้างรายได้ หมายความว่าสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองดำเนินชีวิตแล้วก็ถือปฏิบัติในแต่ละวันเนี่ยควรจะต้องเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ แน่นอนครับ อันนี้ก็ค่อนข้าง realistic นะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคปัจจุบันคำกล่าวที่ว่าใดๆคือต้องมีเงินคำนี้ยังคงเป็นความจริงอยู่เสมอนะครับแน่นอนครับเราจะรู้สึกว่าชีวิตเราเติมเต็มชีวิตเรามีคุณค่าประเด็นที่หนึ่งที่ realistic อันนี้ก็คือว่าชีวิตเราจะต้องมีสิ่งสิ่งที่ทำแล้วสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับเรานะครับคำว่าสร้างรายได้หมายความว่าเป็นพื้นฐานนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่จะใช้ในการดำรงชีวิตนะครับนั่นคือความมั่นคงในชีวิตความภาคภูมิใจ การที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตของเราต่อไปได้ เราต้องมีรายได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยปรัชญาข้อแรกที่บอกว่าสิ่งที่มนุษย์เราทำหากเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับชีวิตแล้วนะครับนั่นคือเราเริ่มมาถูกทางเราได้หนึ่งในสี่ขององค์ประกอบที่ว่าด้วยอิคิไกนะครับเรามีงานทำเรามีสิ่งที่เราทำแล้วสิ่งสิ่งนั้นมันผูกอะไรได้ เราจะรู้สึกว่าในวันต่อๆไป เรายังมีพลังในการที่เราจะอยากตื่นขึ้นมา แล้วเราทำงานเราทำสิ่งสิ่งใดที่เรากระทำอยู่ แล้วสิ่งสิ่งนั้นมันทำให้เราดำรงชีพต่อไปได้นะครับหากใครที่ทำได้แล้วก็สามารถดำรงชีพในระดับฐานะที่ดีขึ้นที่สุขสบายขึ้นแน่นอนครับมันก็จะมีความสุขมีความสนุกในชีวิตตามมานะครับแต่อิคิไกในองค์ประกอบที่สองเขาบอกว่าถ้าสิ่งที่เราทำนั้นนะครับนอกเหนือจากเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้แล้วเนี่ยหากสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรารักเรารู้สึกว่ามีความสุขในการที่เราจะทำมันด้วยและถ้าเกิดมันเป็นสิ่งสิ่งเดียวกันได้เรามาถูกทางถึงสององค์ประกอบนั่นคือหากเราสามารถมีสิ่งที่เราทำเพื่อสร้างรายได้แล้วสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรารักนะครับเรา enjoy เราอยากจะทำแรงและพลังมันก็จะขับให้เรารู้สึกว่าในวันต่อๆไปในวันถัดๆไปเนี่ยเราก็จะอยากตื่นขึ้นมาทำในสิ่งที่เรารักและในเมื่อเราทำสิ่งที่เรารักแล้วมันสามารถสร้างรายได้ทำให้เราสามารถดำรงชีพได้ด้วยเนี่ยนะครับนั่นคือคุณค่าของชีวิตก็เพิ่มเติมขึ้นมาในสองปัจจัยยังมีอีกสองปัจจัยที่น่าสนใจไปดูกันครับ ปัจจัยที่สามก็บอกว่าถ้าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยที่เราทำแล้วมันเป็นสิ่งที่เราถนัดเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีด้วยความรู้สึกเติมเต็มความรู้สึกที่ชีวิตมีคุณค่ารู้สึกสนุกรู้สึก challenge รู้สึกรักมีความสุขที่ทำแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองมีรายได้เข้ามาดำรงชีพในระดับที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ทำสิ่งสิ่งนั้นได้ดีนะครับมันก็จะเป็นการเติมเต็มและทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นแล้วก็ทำในสิ่งสิ่งนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่เรารักทำแล้วมีความสุขแถมทำได้ดีด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะครับปัจจัยที่สี่ ปรัชญาอิคิไกบอกว่าหากสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่โลกต้องการ คำว่าสิ่งที่โลกต้องการเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ภายนอกปรารถนาอยากให้มีอยากให้เกิดขึ้นนะครับหากสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันมีความต้องการจากภายนอกจากสภาวะแวดล้อมขึ้นมาด้วยแล้วเนี่ยนะครับความรู้สึกมีคุณค่าก็จะถูกเติมเต็มนะครับแล้วใครที่มีสี่ปัจจัยนี้เป็นองค์ประกอบนะครับทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งสิ่งนั้นทำแล้วมีความสุขเรารักเราชอบแถมทำได้ดีด้วยนะครับมีรายได้เข้ามาแล้วสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากโลกภายนอกนะครับได้รับการตอบรับได้รับการ require นะครับมีความต้องการนั่นคือชีวิตจะรู้สึกเติมเต็มว่าเราได้ทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับโลกภายนอกนะครับเสร็จแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขนะครับสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับเราด้วย สี่องค์ประกอบหลักถ้าเราทำขึ้นมาได้แล้วนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเติมเต็มนะครับปรัชญาอิคิไกให้ มูลค่ากับสิ่งที่เป็นจุดเชื่อมสัมผัสระหว่างสี่องค์ประกอบดังกล่าวนั่นหมายความว่านะครับในสิ่งสิ่งใดในคนคนใดเนี่ยนะครับในการที่เราจะตื่นมาในวันถัดๆไปแล้วหากมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับหรือหลายสิ่งที่รอเราอยู่นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมากเราทำแล้วมันได้ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับมีคุณค่ากับสังคมสิ่งแวดล้อมมีคุณค่ากับโลกแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราด้วยเป็นเสมือนจุดตัดของสี่องค์ประกอบนะครับในในปัจจัยของอิคิไกที่ว่าด้วยคุณค่าแห่งการดำรงชีวิตนะครับตรงนี้มันเป็นแนวคิดเป็นปรัชญาแต่ว่าเราจะนำมา apply ใช้กับชีวิตจริงของเราได้มากน้อยขนาดไหนจะตอบโจทย์การมีชีวิตของเราได้จริงๆในทุกๆวันได้มากน้อยขนาดไหนไปวิเคราะห์แล้วก็ไปคิดตามด้วยกันเลยครับ แน่นอนครับคุณค่าแห่งการมีชีวิตเนี่ยเรานับตั้งแต่จุดปัจจุบันวินาทีปัจจุบันก็คือในวันนี้วินาทีนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเราเดินไปไปถึงจุดจุดหมายปลายทางนะครับที่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงเนี่ยก็จะต้องต้องมีการดับสลายไปแน่นอนครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องมีความพยายามในการที่จะตั้งใจนะครับดำรงชีวิตหรือว่าอยู่รอดแล้วก็สร้างความสุขสร้างความสะดวกสบายต่างๆให้กับตัวเองมีคำสองคำก็คือการไขว่คว้าแล้วก็การค้นหานะครับใครที่ไขว่คว้านะครับแล้วก็พยายามที่จะค้นหาคำตอบว่าแล้วเวลานับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเนี่ยทำอย่างไรเราจึงจะรู้สึกว่าเรามีความสุขและรู้สึกถึงคุณค่าแห่งการที่เราดำเนินชีวิตไปในทุกๆขณะนะครับ อิคิไกบอกสี่องค์ประกอบแต่ว่าในสี่องค์ประกอบนั้นพอเราฟังในนิยามฟังในบริบทที่อธิบายแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจได้ครับว่าเออมันจริงเนาะนะครับการที่เราตื่นมาในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรายังมีงานที่ทำอยู่และแถมเป็นงานที่เรารักด้วยแล้วเราก็ทำมันได้ดีด้วยนะครับแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยก็มีผู้คนชื่นชมมีผู้คนรอคอยมีผู้คนต้องการอยากจะได้มันมันเป็นความรู้สึกเติมเต็มนะครับแต่ในความเป็นจริงเราลองมาดูนะครับว่าในสี่องค์ประกอบเนี่ยแน่นอนครับว่า ทุกๆคนมีโอกาสที่จะสัมผัสแล้วก็ได้ลิ้มรสของคุณค่าแห่งการมีชีวิตในจุดตรงกลางที่เป็นจุดตัดของสี่องค์ประกอบได้แต่ในความเป็นจริงนั้นเราลองดูนะครับว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยคนเราพอโตขึ้นมานะครับก็เริ่มมีการมีงานบางคนมีครอบครัวนะครับ แล้วก็การงานก็มีเรื่องของการเติบโตนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่กระทบในสี่ปัจจัยองค์ประกอบหากเราเชื่อตามอิคิไกว่า คุณค่าของการมีชีวิต มันจะประกอบด้วยในสี่ปัจจัยนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าในในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่สร้างรายได้นะครับเราลองมาดูตรงนี้ก่อนหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเคยรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าแต่ว่าในสภาวะความเป็นจริงอย่างเช่นมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคต่างๆเกิดขึ้นมานะครับกระทบกับเรื่องของอะไรครับเรื่องของการทำงานนะครับกระทบกับเรื่องของรายได้นะครับนั่นหมายความว่าในหลายๆ ครั้งที่สภาวะแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณค่าแห่งการมีชีวิตของเรามันสวิงได้มันสามารถลดลงได้อย่างนั้นเหรอถ้าแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่หนทางที่ดีในการที่เราจะสร้างหรือว่าเติมเต็มคุณค่าแห่งการมีชีวิตของเราให้อยู่ต่อไปนะครับให้ powerful ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับหรือว่าสิ่งที่เราทำในการสร้างรายได้เนี่ยวันหนึ่งเราเกษียณอายุขึ้นมานะครับหรือว่าธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเป็นธุรกิจไปต่อไม่ได้นะครับหรือว่างานที่เราทำเนี่ยมันมันเป็นตัวที่ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเหมือนเช่นเคยนะครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างถ้าคนมาในจุดที่เกษียณอายุเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนครับสิ่งที่สร้างรายได้ก็จะลดลงไปนะครับหรือดีไม่ดีอาจจะหมดไปนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนในลักษณะของเงินบำเหน็จนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเงินที่เรารับเป็นลักษณะของครองชีพที่รับเป็นรายเดือนจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของเราก็แล้วแต่นั่นหมายความว่าพอ ปรัชญาอิคิไกนะครับมาเทียบกับวิถีชีวิตซึ่ง เรื่องงานนะครับเรื่องความมั่นคงหรือเรื่องรายได้มันมีการสวิงได้ตามช่วงอายุนะครับอาจจะแปรผันตามกับสภาวะแวดล้อมภายนอกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปต่างๆนะครับ เมื่อมันมีการสวิงเกิดขึ้นมาในชีวิตนะครับนั่นหมายความว่ามันอาจจะส่งผลต่อการรู้สึกเติมเต็มที่ลดน้อยลงหรือความรู้สึกในการที่เราจะอยากตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้แบบกระปรี้กระเป๋าแบบมีพลังเนี่ยมันลดน้อยลงซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วมันก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าในทางการใช้ชีวิตจริงเนี่ย คนเราควรจะต้องมีแรงบันดาลใจ ควรจะต้องมีพลัง ควรจะต้องรู้สึกถึงการมีคุณค่าของเราได้ในทุกสถานการณ์ หรืออย่างน้อยที่สุดก็รองรับในเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราลองมาดูในปัจจัยที่ว่าด้วยสิ่งที่เรารักนะครับ สิ่งที่เรารักเนี่ยตามทฤษฎีว่าด้วยอิคิไกเนี่ยนะครับ หากใครทำงานแล้วแล้วได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยมีคำกล่าวที่ว่าเราจะไม่รู้สึกว่าเราได้ทำงานเลย เพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันคือสิ่งที่เรารัก มันเป็น hobby มันเป็นงานอดิเรก มันเป็นอะไรที่เราทำแล้วมันมีความสุข แต่ในสภาวะความเป็นจริงเป็นยังไงครับกี่คนกี่เปอร์เซ็นต์ที่สิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่เรารู้สึกรักแล้วก็สนุกกับมัน ลองถามตัวเราเองดูนะครับ หลายคนส่วนใหญ่เลือกในสิ่งที่เราอยากจะทำไม่ได้นะครับ แน่นอนครับเราเรารักเราอยากจะทำในสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่สิ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มาผนวกกันว่าเป็นสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราก็ได้นะครับ เราอาจจะรักเราอาจจะทำในบางสิ่ง ซึ่งซึ่งสิ่งที่เราทำแล้วรักถ้าเราทำต่อไปนั้นเนี่ยเราก็อดตายนะครับ มันไม่สามารถทำให้เรามีรายได้ต่างๆที่เกิดขึ้นมาได้ หรือสิ่งที่สร้างรายได้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารักนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ เพราะเราทำเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องหาเงินนะครับมาดำรงชีพนะดังนั้นเราจึงจำใจทำในสิ่งที่สร้างรายได้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เรารัก อันนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นความเป็นจริงในชีวิตนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในสององค์ประกอบที่มีการสวิงไปสวิงมานะครับ ถ้าเกิดว่าตามองค์ประกอบทั้งสี่นี้แสดงว่าหนทางไปสู่การที่เรารู้สึกว่าชีวิตเติมเต็มมีคุณค่าเนี่ยนะครับ มันมีประตูกั้นเรามาพอสมควรทีเดียวนะครับ คราวนี้ไปลองดูในสิ่งที่สิ่งที่ทำได้ดีนะครับ สิ่งที่ทำได้ดีเนี่ย คนเราเมื่อเวลาเริ่มงานอะไรไปใหม่ๆ เราอาจจะทำแล้วก็รู้สึกว่าเราได้รังสรรค์เราได้สร้างผลงานอะไรขึ้นมานะครับ แต่วันหนึ่งพอเราทำงานนั้นๆนะครับจนชินอะไรไปเรื่อยๆนะครับระดับของผลงานต่างๆ มันก็จะกลายเป็นระดับที่เป็น average นะครับหรือสิ่งที่เราเคยทำได้ดีนะครับวันหนึ่งเราย้ายแผนกเราย้ายส่วนนะครับหรือเราได้ไปเปลี่ยนบริษัทหรือเปลี่ยนสายงานหรืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับเราก็อาจจะทำมันได้ไม่ดีก็ได้ บางคนถนัดในเรื่องของการปฏิบัตินะครับทำงานพนักงานในระดับปฏิบัติเนี่ยทำได้ดีมาก แต่เส้นทางการเจริญเติบโตของเขา มันก็คือเขาต้องเติบโตต่อไปนะครับตาม career path นะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหารต่างๆ ซึ่งซึ่งมีไม่น้อยครับที่ปฏิบัติงานได้ดีเก่งเลิศ แต่พอเข้าไปแตะในระดับของการคิดของการบริหาร ซึ่งต้องบริหารทั้งงานและคนเนี่ยกลับกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ดีนะครับแต่ก็เติบโตขึ้นไปตามสายงานสร้างรายได้ขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะไปกระทบว่าสิ่งที่เราทำนั้นพอเราทำได้ไม่ดีแล้วก็ก็ผ่านไปไม่ไม่ชอบไม่มีความสุขที่จะทำกับมันนะครับนั่นแสดงว่า สาม องค์ประกอบของอิคิไกนะครับตามสภาวะแวดล้อมหรือตามชีวิตจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีการสวิงมันมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับคำว่าคุณค่า แห่งชีวิตที่แต่ละคนถือแล้วก็ตื่นขึ้นมาในทุกๆวันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมากน้อยลงไปได้นะครับดังนั้น แนวความคิดอิคิไกกับในการเอาไปดำรงชีวิตจริงในการ maintain ให้ตัวเรารู้สึกมีพลัง รู้สึกมีคุณค่า อยากจะทำอะไรต่อมีอะไรมากมายเนี่ยมันจึงมีเส้นบางๆนะครับที่เราต้องเอามาคิดวิเคราะห์ว่าในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเราเอา สี่ องค์ประกอบอันนี้เข้าไปแล้ว มันยังจะ maintain ให้เรารู้สึกถึงการมีคุณค่าแห่งชีวิตของเราได้หรือไม่นะครับลองมาดูในองค์ประกอบที่ สี่ ก็คือสิ่งที่โลกต้องการ แน่นอนครับว่าหากผลงานที่เราทำหรือผลิตภัณฑ์หรือผลลัพธ์หรือผลิต เป็นผลผลิตที่เราทำเนี่ย มันเป็นความต้องการของตลาด มันเป็นความต้องการของโลกนะครับ เราจะรู้สึกว่าเราได้สนอง needs ของผู้คน มันเติมเต็มให้เรารู้สึกว่าเราได้ทำตัวที่มีประโยชน์ แต่เกิดสิ่งที่เราทำนะครับ มันเป็นสิ่งที่โลกไปในทิศทางที่มันไม่ต้องการแล้วล่ะนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปถูกไหมครับนะครับ เราอาจจะทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกล้องถ่ายรูปนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยีสมัยเก่าต่างๆก็แล้วแต่ ซึ่งในยุคยุคหนึ่งเป็นสิ่งที่โลกมีความต้องการนะครับ แต่เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปนะครับกลับกลายเป็นยุคดิจิทัลนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราเคยทำมาเรารักสร้างรายได้แล้วเราก็ทำได้ดี มันเป็นสิ่งที่โลกไม่ต้องการหรือต้องการน้อยลงนะครับ หรือผลิตออกมาแล้วก็ขายไม่ได้นะครับ มันก็เลยกระทบกับในเรื่องขององค์กรที่เราทำงานนะกระทบกับรายได้ของเรา เมื่อรายได้มีการสวิงลดลง เราก็ไม่อยากที่จะทำมัน แล้วก็ทำมันได้ไม่ดี คือมันกระทบไปหมดนะครับ นั่นหมายความว่าหากเรายึดเอา สี่ องค์ประกอบของอิคิไกนะครับมาเป็นแนวทางในการที่เราจะเชื่อมั่นว่ามันจะเติมเต็ม มันจะสร้างพลัง มันจะเสริมคุณค่าให้เรารู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตต่อ แล้วก็สนุกกับชีวิตเนี่ยนะครับ พอเปรียบเทียบกับสภาวะแวดล้อมนะครับ หรือว่าสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ที่มีความเป็นพลวัตในชีวิตเนี่ยนะ มันก็จะกระทบแต่เราจะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณค่าแห่งการดำรงชีวิตของเราเนี่ยมันต้องมีอยู่ในทุกวินาทีจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายที่ สรรพสิ่งหรือสรรพสัตว์ในโลกสิ่งที่มีชีวิตในโลกนี้จะดำรงอยู่โดยเฉพาะมนุษย์นะครับ คราวนี้เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ อย่างไรก็ตามเราก็จะวิเคราะห์ตาม สี่ องค์ประกอบของอิคิไก เพราะว่าองค์ประกอบของคุณค่าแห่งการดำรงชีวิตที่เรียกว่าอิคิไกก็เป็นปรัชญาแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นปรัชญาแนวคิดที่มีเหตุมีผลนะครับ แล้วเราก็คิดเห็นด้วยคล้อยตามได้ เพียงแต่ว่าในการนำมา apply ใช้ในการสร้างพลังให้กับชีวิตนั้นนะครับ เราไปวิเคราะห์กันต่อ คนเราต้องการความสุข ความสุขควรจะเกิดขึ้นในทุกๆวินาที หรือในทุกๆปัจจุบันขณะที่คนเรานั้นมีชีวิตอยู่นะครับ ในองค์ประกอบของการสร้างรายได้ องค์ประกอบของสิ่งที่เรารัก องค์ประกอบของสิ่งที่ทำได้ดี แล้วก็องค์ประกอบของสิ่งที่โลกต้องการ สิ่งที่สร้างรายได้นะครับ หากมันมีการสวิงจากคนที่เคยมีรายได้มากๆ เมื่อสภาวะแวดล้อมมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เรื่องงานต่างๆมีผลกระทบ รายได้มีผลกระทบ อาจจะถึงขั้นตกงานนะครับ หรือถูกจ้างออก หรือมีรายได้ไม่พอรองรับรายจ่าย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ในการสวิงต่างๆ เราจะทำอย่างไรนะครับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นสัจธรรมก็คือว่าในเรื่องของรายได้ต่างๆ สภาวะแวดล้อมเป็นสิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะไป control ต่างๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคต่างๆ ในเรื่องของภาวะวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ หรือว่าในเรื่องของภาวะวิกฤตนะครับทางด้าน ภัยธรรมชาติต่างๆ ที่มันจะกระทบกับสิ่งที่สร้างรายได้นะครับ แน่นอนครับสิ่งที่สร้างรายได้ตรงนี้เนี่ยนะมันมีคำคำหนึ่งที่เป็นสัจธรรมว่าจะมากจะน้อยอย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจเจกขึ้นอยู่กับบุคคล เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เป็น keyword สำคัญก็คือความพอใจนะครับ ความพอใจกับตรงนั้นบางคนขี่หลังเสือขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้นะครับ เคยเป็นผู้บริหารเคยเป็นผู้ที่มีรายได้นะครับหลายหลายหลักต่อเดือน เมื่อมีผลกระทบลงมาตรงนั้นเนี่ยก็ หมดพลังในการดำเนินชีวิตนะครับรู้สึกว่าชีวิตหมดคุณค่าบางคนก็เลือกที่จะเดินในทางที่ไม่เหมาะสมนะครับเลือกที่จะไม่เดินต่อเลือกที่จะไม่สู้ต่อต่างๆแต่ตรงนี้เนี่ยตัวที่เป็น keyword มันคือความพึงพอใจความพึงพอใจหรือความพอใจในเรื่องของรายได้มันอยู่ที่จิตใจนะครับรายได้ต่างๆนะครับกับการดำรงชีวิตบางครั้งนะครับเราอาจจะเคยใช้ชีวิตที่มีความหรูหรามีความสะดวกสบายนะครับแน่นอนพอเราย้อนกลับเข้ามาสูงสุดคืนสู่สามัญนะครับเราจะรู้ว่าปัจจัยสี่นั่นเป็น minimum สิ่งที่เรา มีแล้วเราสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้หากเรารู้สึกว่าเราพึงพอใจนะครับแล้วทำใจจิตใจของเราให้อยู่ตรงนั้นได้เนี่ยคนเราสามารถที่จะเดินต่อได้นะครับก็จะไม่กระทบกับความรู้สึกที่ลดลงว่าชีวิตหมดคุณค่าหรืออะไรต่าง นะครับในเรื่องของสิ่งที่เรารักนะครับสิ่งที่เรารักเนี่ยพอเรารู้สึกเราทำไปแล้วเราเริ่มที่จะไม่รักมันนะครับเราแน่นอนครับเราเปลี่ยนวิกฤตตรงนั้นเป็นโอกาสว่าจริงๆแล้วนะครับมันไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนนะครับครั้งหนึ่งเราเคยชอบเราเคยพอเราเคยรักอะไรนะครับวันหนึ่งเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งสิ่งนั้นมันก็ไม่จีรังยั่งยืนนะครับมีความไม่เที่ยงแท้เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนวิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสได้นะครับพอเราทำทำไปเรารู้สึกว่าเอ๊ะตกลงว่าสิ่งสิ่งนี้เราเราทำแล้วมันไม่ได้สนุกนี่นาเอาเข้าจริงๆแล้วเราสนุกเฉพาะตอนแรกก็คือสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็สร้างพลังคือเราเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสว่านั่นแหละเราค้นพบตัวเราเองแล้วนะครับว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะมันไม่ใช่กับเราเพราะฉะนั้นเราก็จะเบนเข็มเบนชีวิตของเราไปทำในในสิ่งสิ่งอื่นนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่หมดพลังนะครับแต่เรารู้สึกว่าดีเหมือนกันนะครับเราค้นพบตัวเราเองแล้วเราเจอแล้วว่าเราไม่ใช่ในวันนี้นะครับเราก็เดินเลือกเลือกหนทางหรือเลือกที่จะ try ในสิ่งสิ่งอื่นต่างๆเป็นต้นนะครับนะสิ่งที่ทำได้ดีนะครับสิ่งที่ทำได้ดีมันจะมีช่วงของคนเหมือนกราฟชีวิตนะครับที่ขึ้นแล้วก็ลงเคยทำได้ดีวันหนึ่งก็ทำได้ไม่ดีนะครับพวกนี้เราต้องยอมรับตัวเองนะครับเมื่อเราทำได้ไม่ดีในสิ่งสิ่งใดนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีผลมาจากการที่แต่ละคนบางคนมีพรสวรรค์นะครับทำสิ่งสิ่งนั้นได้ดีมาแต่กำเนิดหรือมีความถนัดนะครับมีความเป็น talent นะครับในตัวมีความสามารถบางคนใช้การฝึกฝนหรือที่เรียกว่าพรแสวงแต่แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเมื่อวันหนึ่งสิ่งที่เราเคยทำได้ดีนะครับมันอาจจะมีคนที่ทำได้ดีกว่านะครับหรือมีสิ่งที่ เป็นคลื่นลูกใหม่ที่เกิดขึ้นมาได้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำอาหารนะครับหรือว่าการที่เราจะทำในช่องในการสื่อสารหรือยูทูบเบอร์หรืออะไรต่างๆที่เราเคยทำได้ดีเนี่ยนะครับเมื่อมันมีคนทำได้ดีกว่าหรือมันถึงจุดอิ่มตัวของตัวเราเองแล้วนะครับวิธีการในการที่จะไม่ให้มันไปกระทบ กับความรู้สึกด้อยค่าในคุณค่าของชีวิตคือเราต้องยอมรับนะครับมันอยู่ที่จิตใจเราต้องยอมรับตัวเราเองตรงนั้นให้ได้นะครับเรายังคงทำได้ดีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสภาวะแวดล้อมมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราจะยอมรับตัวเราเองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับการที่เรายอมรับในสิ่งที่มันเป็นนะครับในสิ่งที่มันเกิดในวินาทีนั้นๆในปัจจุบันนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรารับในส่วนตรงนั้นมาแล้วก็สามารถที่จะเลือกเดินในทางต่อๆไปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใน ปัจจัยของสิ่งที่โลกต้องการสิ่งที่โลกต้องการเนี่ยมันแฝงเบื้องหลังไว้ด้วยความรู้สึกเติมเต็มนะครับได้ทำตัวเป็นประโยชน์นั่นคือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรเพื่อ เพื่อเพื่อโลกนะครับมันจะมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีอะไรต่างวันหนึ่งสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่โลกไม่ได้ต้องการมันแล้วนะครับจะภาวะเกิดขึ้นด้วยอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าเราเคย proud กับตัวเราเองนะครับว่าเราทำนั้นทำนี้ได้นะครับสิ่งหนึ่งที่เป็น keyword ในการที่ เราจะดีลกับปัจจัยที่เรียกว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือตัวตนหรือว่าอัตตาของเรานั่นเองนะครับอย่าไปหลงระเริงนะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับเราเคยสร้างประโยชน์ถ้าไม่มีเราจะไม่เกิดนั่นเกิดนี่เกิดขึ้นมาแต่ในวันนี้ไม่มีเราทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับอัตตานะครับหรือว่าตัวตนของเราตรงนั้นถ้าเรา กำหนดในเรื่องของอัตตาไม่ไปหลงในลาภยศสรรเสริญหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นอีก keyword หนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะดีลกับองค์ประกอบทั้งสี่ในอิคิไกที่อาจจะสวิงขึ้นและสวิงลงเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนั่นเองนะจริงๆแล้วนะครับความสุขที่มันเกิดขึ้นหรือคุณค่าการเติมเต็มชีวิตในจิตใจของเราเนี่ยนะครับ ในปรัชญาอิคิไกเราคิดในเทอมของเมื่อเราได้มันมาสิ่งที่สร้างรายได้ยิ่งเยอะยิ่งดีสิ่งที่สร้างรายได้ให้เราเรารักมันยิ่งแถมด้วยการสนุกทำแล้วไม่เหนื่อยมีความสุขไปหมดแถมทำได้ดีอีกนะครับยิ่งทำยิ่งดีนะทำแล้วก็ถนัดนะครับใช้เวลาน้อยได้ผลผลิตเยอะเรารู้สึกมีความสุขแถมสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขายได้เป็นสิ่งที่โลกให้การยินยอมยอมรับชื่นชมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่งามจริงๆแล้วนะครับมันเป็นความสุขหรือเป็นความรู้สึกการมีคุณค่าในชีวิต แบบที่เรียกว่าสุขจากการที่ได้มันมา เราได้มันมาได้รายได้ได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราถนัดยิ่งทำยิ่งชอบแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่คนเขาต้องการเขาถามถึงเขาใฝ่หานั่นคือการสุขที่ได้มันมาแต่เมื่อใดก็ตามในชีวิตจริงในสี่องค์ประกอบมันไม่จีรังนะครับรายได้หดหายสิ่งที่เรารักเราเริ่มไม่รักเราไม่ชอบมันแล้วสิ่งที่ทำได้ดีเราเริ่มทำมันได้ไม่ดีแล้วนะครับร่างกายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือวิธีการเครื่องไม้เครื่องมือมีการเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่เราต้องการในวันนั้นวันนี้ไม่ได้ต้องการแล้วนะครับแสดงว่าการเติมเต็มหรือความสุขทั้งหลายมันถึงทางตันแล้วหรือจริงๆไม่ใช่ สุขจากการเติมเต็มในสี่ส่วนของอิคิไกถ้าพูดในแนวของการใช้ชีวิตนะครับมันคือสุขจากการได้มันมาได้ทั้งสี่องค์ประกอบมาใครยิ่งได้ในสี่องค์ประกอบยิ่งใหญ่จุดตัดตรงกลางก็จะยิ่งสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นยิ่งรู้สึกมีคุณค่าแต่เมื่อมันแตกสลายเมื่อมันสวิงเมื่อมันสั่นคลอนนะครับความสุขยังคงสร้างได้ นั่นคือเราต้องรู้สึกพึงพอใจกับมันเราต้องรู้สึกว่าเราโชคดีที่เราค้นพบตัวเราเองในวันนี้แล้วเลือกเดินทางใหม่เราต้องยอมรับตัวเราเองในสิ่งที่เราเคยทำได้ดีแล้วมันถึงทางตันแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีของตัวเองเราต้องยอมลดอัตราจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นความสุขหรือการเติมเต็มหรือการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตแบบที่เรียกว่าสุขที่ไม่ต้องการมัน แบบแรกมันคือสุขจากการที่เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแต่เมื่อมันสูญสลายเมื่อมันมีการเสื่อมไปนะครับทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนความสุขยังคงเกิดขึ้นได้คือความสุขที่เราไม่ต้องการมัน ไม่ต้องสร้างรายได้มากนักขอให้เราดำรงชีพได้ การดำเนินชีวิตของเราไม่ต้องสะดวกมากนักไม่ต้องหรูหรามากนักไม่ต้องมีมูลค่าไม่ต้องแพงมากนักไม่ต้องอร่อยไม่ต้องหรูมากนักแต่เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้สิ่งที่เราทำไม่ต้องทุ่มเทไม่ต้อง crazy ไม่ต้องคลั่งไคล้มากนักแต่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำไปได้นะครับสิ่งที่เราทำไม่ต้องดีมากนัก ไม่ต้องถนัดมากนักแต่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำแล้วมันเดินต่อได้นะครับแล้วก็ตัวตนของเราไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับการยอมรับไม่ต้องมีใครมาชมไม่ต้องมีใครมาร้องขอนะครับหรือรู้สึกถึงความสำคัญของเรานะครับขอให้เราดำเนินมีตัวตนที่เป็นตัวตนนะครับแล้วก็รับรู้ในความเป็นตัวตนในสิ่งที่เราทำได้นั่นคือสุขที่ไม่ต้องการมันนะครับ เมื่อเราเดินทางหรือเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันเริ่มที่จะ ไม่มีความสุข มีความทุกข์เพิ่มมากขึ้นไร้จุดหมายปลายทางนะครับแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไรภาพนี้เป็นภาพที่ บ่งบอกนะครับถึง สัจธรรมข้อหนึ่งนะครับนั่นคือเมื่อเรามองรูปทางฝั่งซ้ายเราจะเห็นว่าเป็นภาพของโลกใบนี้ที่ถ่ายมาจากอวกาศนะครับจากโลกที่เราเดิน ในทุกๆวันแล้วเรารู้สึกว่ามันกว้างใหญ่เหลือเกินเมื่อถ่ายออกมาจากภาพถ่ายจากอวกาศเราจะเห็นว่าโลกนั้นเหลือใบนิดเดียวนะครับแล้วตัวเราซึ่งอยู่ฝั่งขวาที่เรากำลังนั่งพิเคราะห์กำลังหดหู่ว่าตัวเราเองเนี่ยมันไร้คุณค่าเราไม่รู้จะเลือกเดินทางไหนไร้จุดหมายแล้วปัญหาของเราเราลองดูสิครับว่าตัวเราที่เรายืนอยู่ที่เราดูคลิปอยู่ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตำแหน่งใดในโลกใบนี้ ดูจากฝั่งซ้ายเราแทบจะไม่สามารถระบุได้เลยมันเล็กมากเล็กประมาณเป็นจุดของฝุ่นหรืออะไรต่างๆที่อยู่ในตรงนี้ด้วยซ้ำไปนั่นคือทุกปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยนะครับเมื่อมองจากจักรวาลเข้ามาเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เรามีปัญหามีอะไรต่างๆเนี่ยปัญหามันมีมีได้แต่ทุกปัญหามันก็มีทางออกมันมีทางบรรเทามีทางแก้ได้นะครับอย่างที่เราบอกกันแล้วว่าว่าในในสี่สิ่งเมื่อสักครู่นะครับมันมีการสวิงได้แต่ ความรู้สึกมีคุณค่ามันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราได้มันมาแล้วได้มันมาครบแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับเคยได้แล้วไม่ได้เคยมีแล้วไม่มีเคยดีแล้วไม่ดีทุกอย่างล้วนเป็นสัจธรรมนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสุขเราสร้างได้จากสุขที่ไม่ต้องการมันนะครับวิธีการสามวงกลมตรงนี้เป็นสามวิธีการที่ realistic ที่จะช่วยให้คนที่หลุดจากกรอบของอิคิไกหรือ องค์ประกอบของอิคิไกมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการสวิงและทำให้เรารู้สึกว่าเราเราเคว้งนะครับเราไม่รู้เราจะไขว่คว้าเราจะค้นหาคุณค่าแห่งการดำรงชีวิตอย่างไรสิ่งแรกก็คือการอยู่กับปัจจุบันนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดของมันเป็นแบบนั้นนะครับไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้ในทุกวินาทีนะครับนี่เป็นสัจธรรมเลยนะครับว่าหากเรายังไปหลงระเริงยังไปเสียดมเสียดายกับสิ่งที่เราเคยมีเคยอยู่เคยได้มันมามันไม่เกิดประโยชน์ในเมื่อมันมีการสวิงแล้วนะครับเราก็รู้อยู่แล้วตามองค์ประกอบอิคิไกเนี่ยมันจะทำให้คุณค่าเนี่ยมันเรารู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มมันลดลงแต่เราต้องการ maintain ตรงนั้นเอาไว้อยู่กับปัจจุบันยอมรับกับปัจจุบันสิ่งที่มันเกิดมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับพอใจกับปัจจุบันปรับตัวให้ได้กับปัจจุบันนะครับดำรงชีพให้ได้กับปัจจุบันอย่างไรก็ตามคนเราเนี่ย เกิดขึ้นมามาตัวเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับสุดท้ายสูงสุดคืนสู่สามัญตัวเราต้องอยู่ได้อยู่กับปัจจุบันตรงนั้นให้ได้นะครับแล้วก็ รู้สึกว่านั่นเป็นสิ่งที่มันเป็นเช่นนั้นเองนะครับตรงนี้เนี่ยอย่างบางเพลงที่เราเคยฟังนะครับเพลง Live and Learn ต่างๆก็ดีเนี่ยก็จะบอกเลยนะครับว่าเราอยู่กับปัจจุบันเราไม่รู้หรอกเราสุขตอนนี้แต่วันใดวันหนึ่งวินาทีใดวินาทีหนึ่งความทุกข์มันอาจจะมาเยือนเมื่อไหร่ก็ได้แต่เมื่อทุกสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่เป็น fact ก็คือเราไปเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่เราไม่ยอมให้มันมากระทบทำให้เราสูญเสียคุณค่าในการมีชีวิตต่อไปวันพรุ่งนี้ด้วยการอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันดำรงสติให้ดีนะครับ อย่างที่สองนะครับมีสิ่งที่เรารัก คำว่ามีสิ่งที่เรารักเนี่ยไม่ได้โฟกัสไปในเรื่องของการทำงานที่เรารักการทำงานที่เรารู้สึกสนุกแต่การที่เรามีสิ่งที่เรารักไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นบุคคลก็ดีหรือว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือจะเป็นสิ่งของต่างๆก็ดีนะครับว่ากันว่าเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีคนที่เรารักเรามีสัตว์เลี้ยงที่เรารักหรือเรามีสิ่งที่เรารักจะเป็นตุ๊กตาหรือว่าจะเป็นสิ่งของอะไรต่างๆที่รู้สึกมันมีคุณค่าทางจิตใจของเราแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรามีความสุขเมื่อเราได้นึกถึงสิ่งสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนึ่งเราอยู่กับปัจจุบันหากเรามีสิ่งที่เรารักเช่นนะครับเรามีครอบครัวนะครับที่อยู่รอบตัวเราและเป็นคนที่เรารักเรามีคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าเรามีเครือญาติหรือเรามีสัตว์เลี้ยงเรามีเจ้าแมวน้อยเรามีเจ้าหมาน้อยที่เรารักนะครับการที่เราวินาทีที่เราได้อยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราได้พูดคุยนะครับหรือแม้กระทั่งกับตุ๊กตานะครับเราจะเคยเห็นว่าบางคนเนี่ย พูดคนเดียวนะครับพูดกับตุ๊กตาพูดกับ แมวนะครับพูดกับสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยสังเกตนะครับวินาทีที่ที่มันมี communication ในลักษณะที่เกิดขึ้นระหว่างตัวเรากับสิ่งที่เรารักเนี่ยมันจะเป็นวินาทีแห่งความสุขนะครับและเมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันมีผลกระทบแล้วก็สวิงทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเติมเต็มน้อยลงให้เราหาแล้วก็มีสิ่งที่เรารักแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็อยู่กับมันนะครับแล้วก็นอกจากยอมรับปัจจุบันขณะอันที่สามนะครับอันนี้เป็นอันที่ถ้าใครไม่เคยลองแล้วจะไม่รู้เลยว่ามันเติมเต็มความเป็นมนุษย์เติมเต็มคุณค่าให้กับเราจริงๆนะครับนั่นก็คือการเป็นผู้ให้ แน่นอนครับชีวิตของเราส่วนใหญ่เราจะรับตลอดทำงานรับเงินเดือนรับของรับนู่นรับนี่ใครที่ไม่เคยเป็นผู้ให้นะครับลองดูสักหนึ่งครั้งนะครับมันจะทำให้ชีวิตเราเติมเต็มแล้วมีคุณค่ามากๆนะครับไม่ต้องอะไรมากครับการให้โดยที่ไม่ต้องมีทรัพย์สินใดๆนะครับเช่นเราลองไปทำคุณงามความดีในลักษณะของจิตอาสาดูนะครับสักห่วงเวลาหนึ่งสักหนึ่งวันนะครับเมื่อเราอุทิศตนเป็นผู้ให้ให้กับสังคมต่างๆแล้วนะครับเชื่อเลยครับว่าวันนั้นเรากลับมาเราจะรู้สึกถึงพลังที่รู้สึกว่าตัวเราเองนั้นมีคุณค่านะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องให้ทรัพย์สินเงินทองหรือถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราสามารถที่จะบริจาคให้ทานหรือทำนู่นทำนี่ได้การที่เป็นผู้ให้ให้ให้ในเรื่องของการขวนขวายช่วยเหลือให้ในเรื่องของการเงินการ support ต่างๆให้ในเรื่องของกำลังใจนะครับลองดูครับใครที่ชีวิตยังไม่เคยเป็นผู้ให้หรือยังไม่เคยลิ้มรสกับเรื่องของการเป็นผู้ให้มาก่อนนะครับสิ่งสิ่งนี้จะเติมเต็มให้ชีวิตมีคุณค่าแน่นอนนะครับ ครับและนี่ก็คืออิคิไกนะครับคุณค่าแห่งชีวิตในบริบทของการที่เรามาพิจารณาในกรอบของชีวิตจริงนะครับก็เป็น guideline นะครับให้กับทุกคนนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับได้เห็นว่า องค์ประกอบของการรู้สึกเติมเต็มหรือมีคุณค่าแห่งการมีชีวิตตามแนวความคิดของอิคิไกเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเปรียบเทียบวิเคราะห์ในสภาวะปัจจุบัน แล้วก็ชี้แนะในเรื่องของหนทางหรือว่าแนวทางในการที่เราจะนำไปปฏิบัติ เพื่อให้ชีวิตเราสัมผัสได้ถึงคุณค่าแห่งการมีชีวิตต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับแล้วพบกันในครั้งต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ